สวัสดีครับผม
ไปเลยไปเลยไม่กลัวไม่กลัว
พบกับช่างวุฒิครับ วันนี้พาพี่น้องมาอยู่เชียงคานนะครับเด้อ เป็นเห็ดอีหยังเนาะพี่น้อง หนึ่งเด้อ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไทยกันอย่างนี้ อ่าโอเค
อืม
เดี๋ยวนะ
เพิ่นเอื้อนหยังครับเนี่ยพี่ตะโคนบอกเฮ้ยหยัง
เขาเรียกอะไรอ่ะ
อ่า
อ่า หนึ่งโอเคหนึ่ง รูปหนึ่งหันมา โอเค ค่ะ เราจะศรัทธา
เอาเงินมายืมเอาเงินมาด้วย
นี่เขานั่งเรือ ไปไหนอ่ะ เขานั่งเรืออย่างเงี้ยเหรอ
ที่นั่ง
จะนอนด้วย
มันยังลอยอยู่กลางน้ำอะ
ร้อยข้าน
ฮะ
หมาแนวแมวแนวเลย
แม่นบ่
แม่น <laughs> ก็ใส่กล่องไว้ก็ลอยไปเรื่อย
อืม อันฟังเขาเจ้านี่บ่ได้เฮ็ดอันเป็นท่องเที่ยวเนาะ
บ่
อันเขาเจ้าเหลียวมาคือสิสะออนเนาะประเทศไทยเฮ็ดหยังสิว่าเดะเนาะ <laughs> คนหลายเสีย ทางเขาเจ้าบ่ได้แบบว่าสนใจที่จะ นั่นนะ
เขามีแต่เฮ็ดการเกษตรเด้
อืม ทางเราก็ มาเที่ยวเฉย
เขาบ่ได้สนใจหยัง มีแต่เรา
ถ้าดอกออกสิงามอยู่เดะ
นะ แต่ดอกมันก็
เขาเอิ้นเขาเอิ้นดอกหยังเกาะฮะ
มันก็ มันก็เหลืองเบิดต้นนี่
เขาเอิ้นดอก
จักเลยเห็นแต่ว่าคนปลูกคนก็ปลูกหลาย
อืม
นำบ้านนำหยัง
อืม สีเหลือง
มันคล้ายๆดอกหยังแต่ก่อนเขาจะปลูกไว้นำหน้าบ้านเป็นเครือว่า
นั่นเหรอ
แต่แต่มันสิดอกใหญ่กว่านี้ มันจะเป็นเครือ
ติ
แต่ก่อนปลูกไว้หน้าบ้านนี่แถวหน้าบ้านคนปลูกไว้หลายแถวบังกะโลแถวหยังโรงแรมที่เขาจะมักปลูก
เรือนำเที่ยว ชมพระอาทิตย์ตกดินห้าโมงเย็นเนี่ยนะ ถัดไปก็สิแก่งคุดคู้เนาะไกลๆเนาะ
อืม ไม่ว่าบัดบัดกลับสิกลับทางพี่ทางปากชม
อืมเอาพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับผม ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ สวัสดีครับ